แฟนคุณเนี่ยที่เป็นฝรั่งเนี่ยมีความสัมพันธ์ในการเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า คบกันจริงหรือเปล่า ถ้าคบกันจริงทำไมไม่รู้จักชื่อแม่ คบกันจริงทำไมไม่รู้จักนามสกุลของแฟนตัวเอง คบกันจริงทำไม ไม่รู้จักเพื่อนของเขาเลยสักคน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ทำคลิปไม่ใช่ไลฟ์สด โอเค คลิปนี้นะจ๊ะ จะมาตอบมาให้แนวคิดสำหรับคนที่จะตอบสัมภาษณ์ค่ะขอวีซ่า สัมภาษณ์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะจ๊ะ โอเค นะ หลายๆครั้งที่โยอ่ะจะจะทำคลิปแบบว่าแบบเนี้ยให้คอนเทนต์ให้ข้อมูลให้ความรู้ในเรื่องของวีซ่า สิ่งหนึ่งเลยที่โยอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟัง มันเป็นหนึ่งในกระบวนการที่จะได้รับการตัดสิน อย่างดีเยี่ยมหรือ หรือให้คุณไปทำใหม่นะคะ คือผ่านและไม่ผ่านนั่นเอง คือการตอบสัมภาษณ์ในการขอวีซ่า วันนี้โยจะมาแชร์หลักแนวคิดว่าการที่คุณตอบสัมภาษณ์ผิดชีวิตคุณจะเปลี่ยน มันเป็นเพราะอะไร คุณต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นขบวนการหนึ่งที่เราอ่ะเขาก็จะวัดการตอบสัมภาษณ์อ่ะมันคือการวัดไหวพริบ ที่เขาว่าอยากอยากได้ยินจากปากของเราจริงๆ เวลาเราไปสัมภาษณ์ใช่ปะทั้งเรื่องของการขอวีซ่าเขาจะมีแบบว่าอัดเสียงเรานะจ๊ะในเวลาที่เราตอบอ่ะ เออและวันนี้โยจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมคนตอบสัมภาษณ์ผิดแล้วมันไม่ผ่านตอบสัมภาษณ์ผิดชีวิตเปลี่ยนเป็นยังไงและจะมีแนวคิดหรือการเตรียมตัวการแก้ไขยังไงในคลิปนี้เลยค่ะ ก็แรกนะคะสิ่งที่โยอยากจะเล่าให้คุณได้ฟังว่า คุณน่ะ จะต้องทำการบ้านเยอะมากๆเพราะการที่เขาสัมภาษณ์เราอะเขาไม่ได้ถามเรื่องของใครนะ เขาถามเรื่องของเราโดยตรงๆถ้าสมมติคุณขอวีซ่าไปกับแฟนคุณเนี่ย เขาก็ถามเรื่องของคุณกับแฟนนะ เออคุณน่ะกับแฟนเวลาที่ก่อนที่คุณน่ะจะไปตอบสัมภาษณ์ใช่ปะกรุณาข้อแรกเลยที่โยบอก คุยกันให้รู้เรื่อง คุยสองคนเนี่ยต้องคุยกันให้รู้เรื่องคำถามเนี่ยเขาไม่ได้ถามอะไรแบบยุ่งยากเลยเดี๋ยวโยจะมาแชร์ในคลิปต่อไปว่าคำถามส่วนใหญ่ที่ เวลาสอบสัมภาษณ์วีซ่าจะถามคืออะไรบ้างในวันนี้คลิปนี้โยจะมาแชร์แค่แนวคิดไง คุณสองคนน่ะจะต้องคุยกัน นะ ให้มันเหมือนกันตอบคำถามให้มันเหมือนกันเขียนมันออกมาแล้วเอาคำตอบเนี้ย ให้มันเหมือนกันให้ คนแต่ละคนเนี่ยได้รู้ว่า แฟนคุณกับคุณได้อ่านว่าเนี่ยเราจะต้องตอบแบบนี้นะ โอเคไหมเนี่ยมันจะต้องคล้ายกัน ไม่ใช่พบกันที่ไหนคะ แฟนคุณตอบที่ แบงคอก คุณไปตอบที่ภูเก็ตดิฉันการันตีได้เลยค่ะว่าวีซ่าของคุณโดนปฏิเสธแน่นอน เพราะอะไร การที่เขาสัมภาษณ์คุณน่ะ และคำตอบมันไม่ตรงกันน่ะ มันก็ต้องคิดอยู่แล้วแหละคนเราถ้าฉันเป็นพนักงานนะ ไปสอบสัมภาษณ์คุณ ฉันก็ต้องคิดจ้างกันแต่งงานเปล่าวะ หรือมันรักกันจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย เออ รักกันจริงเปล่า หรือคบกันจริงเปล่า เพราะว่ามันเสี่ยงมากๆที่จ้างมันมีไงขบวนการที่ฝรั่งจ้างผู้หญิงไทยแต่งงาน ผู้หญิงไทยจ้างให้ฝรั่งทำวีซ่า หลอกเอาเงินนู่นนี่นั่นเยอะแยะ เขาก็ต้องคิดใช่ปะล่ะ แล้วแต่ละประเทศเนี่ยที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอะเขาก็ต้องระวังคนที่จะเข้าไปสร้างปัญหาในประเทศเขา เข้าใจไหมเหมือนที่โยเคยเล่าไปหลาย ๆ คลิปว่า เขาก็ต้องคิดว่าเออ ถ้าสมมติคุณอ่าไม่มีเงินมา แฟนคุณไม่มีเงินแล้วพาคุณมาเนี่ย ใครจะต้องเลี้ยงดูคุณ มันจะต้องเป็นลำบากภาษีในประเทศเขานู่นนี่นั่น เขาคิดได้หมด เขามีสิทธิ์ ข้อแรกเลยคุยกันกับแฟน จริงๆ คุยกันในเรื่องที่สมควรที่จะคุยนะว่าเอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะสำหรับคำถามว่าจะถามอะไรบ้างก็กดกระดิ่ง subscribe แล้วนะคะแล้วก็จะได้ดูคลิปต่อไปว่ามีอะไรบ้าง ข้อต่อมาค่ะ ข้อที่สองหลังจากที่คุณอ่ะจะต้องทำการบ้านหนักมากๆแล้วนะ ข้อที่สองคุณต้องเข้าใจด้วยว่าบางคำถามมันอาจจะแรงสำหรับคุณ มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะไปเหวี่ยง ไปเหวี่ยงพนักงานไปแบบไปว่าพนักงาน เพราะเขาทำตามหน้าที่ของเขา เขาอาจจะถามว่าคุณนอนด้วยกันครั้งแรกตอนไหน เพราะมันมีสิทธิ์ไงว่าคุณขายตัวคุณจ้างเขาหรือเปล่า หรือคุณจะทำอะไรยังไงเหมือนกับว่าเฮ้ยมันเร็วไปนะทำไมได้กันเร็วจัง แล้วก็แต่การที่เราบางคู่นะ ได้กันเร็วก็จริง แต่คบกันแบบห้าปีถึงค่อยยื่นวีซ่าอันนี้ก็ผ่านนะจ๊ะ อันนี้ก็ได้นะ บอกเลย มันเกี่ยวกับองค์ประกอบหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งเราก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน ในวันที่เราตอบเราต้องตอบด้วยความมั่นใจ เออ ตอบด้วยความมั่นใจ ตอบด้วยความจริง ไม่ต้องเหวี่ยง ไม่ต้องแสดงกิริยาอาการที่ไม่พอใจ มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะต้องไม่พอใจใส่พนักงาน เข้าใจปะ เราก็ต้องมีมารยาทของเราด้วย มันเขาทำตามหน้าที่เขา เขาถามเราก็มีหน้าที่แค่ตอบ โอเคไหมข้อต่อมาเป็นทริคสุดท้ายที่โยอยากจะฝากทุกคนไว้หลังจากที่คุณน่ะ ได้ทำการบ้านกับแฟนแล้วกับผู้รับรองของคุณแล้ว ได้มีมารยาทในการไปตอบคำถามแต่งตัวเรียบร้อย ให้เกียรติพนักงาน ไม่เหวี่ยงไม่วีนไม่โกรธ ข้อต่อมา คือคุณก็ต้องมีไหวพริบ ตรงหนึ่งซึ่งคุณจะต้องเข้าใจนะว่าถ้าคุณไปโดยมีผู้รับรองอะ คุณต้องให้เกียรติเขาเวลาเขาถามว่ามีเหตุผลอะไรอื่นอีกไหมคะที่คุณทำวีซ่าไปประเทศนี้นอกจากแฟนของคุณไม่ต้องสารแหน่ไปตอบจะไปโรงไปเรียนไปพบเพื่อนไปเยี่ยมญาติไม่ต้อง คุณน่ะได้ไปอ่ะคุณได้ทำอยู่แล้ว แค่ตอบว่าไม่มีเหตุผลใดๆที่ฉันจะไปต่างประเทศนอกจากไปเพราะคนรับรองหรือนอกจากไปเพราะแฟนของหนูค่ะ เข้าใจไหมคะ เพราะอะไร ไม่ต้องจริงใจไม่ต้องซื่อขนาดนั้น เราไปเพราะเพราะว่าแฟนเรารับรองไป เราก็ต้องตอบว่าเราไปเพราะเขาถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากจะไปหรอกค่ะ คำตอบนี้มันหนักแน่น มากกว่า นอกจากที่คุณจะต้องตอบให้ตรงคำถามตอบให้ตรงกับข้อมูลต่างๆที่มันต้องจงจูนกันแล้วอะ คุณก็ต้องตอบด้วยศักดิ์ศรีนิดนึงว่า ไม่ได้ไปเพราะเขาดิฉันก็ไม่ไม่มีอะไรจะไปเพราะว่าอยู่เมืองไทยเราก็มีกินเราก็มีงานทำนิดนึงนิดนึงจริงๆนะอันเนี้ยเอาเทคนิคของประสบการณ์ตรงของตัวเองอะมาแบ่งปันมาแชร์ให้ฟังเลยนะ ไม่อยากให้ทุกคนนะพลาด การสอบสัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นการใช้ไหวพริบมันเป็นการที่ต้องทำการบ้านหนักมากๆและสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเข้าใจว่า เขาสัมภาษณ์อะเขาไม่ได้สัมภาษณ์เรื่องของคนอื่นเลยเขาสัมภาษณ์เรื่องของเรา เขาสัมภาษณ์ ความต้องการของเรา relationship ชีวิตของเรา เออ นะวันนี้สิ่งที่โยจะมาให้ข้อมูลก็ตรงแค่นี้แหละว่าจริงๆมันไม่มีอะไรมากไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องนู่นค่อยๆเขาจะถามกลับไปกลับมาเขาจะไม่ค่อยๆเป็น step เขาจะถามวนไปวนมานะ นะ เขาจะถามวนไปวนมาถามวนไปกลับไปอีกทำที่ไหนนู่นนี่นั่นแล้วก็กลับมาเรื่องนั้นอีกแล้วกลับไปเรื่องนี้อีกกลับไปกลับมา มีสติ ใจเย็นๆงง งงก็ ค่อยๆตอบค่อยๆคิดขอเวลานิดนึงขอเวลาเขานิดนึง นะคะไม่ต้องรีบค่ะ โอเคไหม เราเข้าใจเราเคยผ่านตรงนั้นมาแต่ฉันตอบตอบได้แล้วฉันก็ผ่านมาฉันก็เลยมาแชร์ให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ได้ โอเคไหมคะเนี่ยคือแบบหลักสำคัญมากๆสิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือคุณต้องทำการบ้าน อย่าคิดอะไรง่ายๆ มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ แค่คุณทำการบ้านหนักๆ ไปจดมาว่าบ้านเขาเนี่ย อยู่ถนน street ไหนพ่อแม่เขาชื่ออะไร เขาขี่รถอะไร เพราะเขาอยากรู้ว่าคุณกับเขาอะ กับแฟนคุณเนี่ยที่เป็นฝรั่งเนี่ยมีความสัมพันธ์ในการเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า คบกันจริงหรือเปล่า ถ้าคบกันจริงทำไมไม่รู้จักชื่อแม่ คบกันจริงทำไมไม่รู้จักนามสกุลของแฟนตัวเอง คบกันจริงทำไม ไม่รู้จักเพื่อนของเขาเลยสักคน คบกันจริง ทำไม บอกไม่ได้ว่าเจอกันที่ไหน พูดไม่ตรงกัน ฝากไว้ให้คิด นะคะ วันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนมากๆ ฝากไว้ด้วยนะคะ น้ำหอมแห่งความมงคลของดิฉัน น้ำหอมพลังงานหิน แล้วก็ผลิตภัณฑ์กาแฟลด ลดน้ำหนักเสริม น้ำหนักเสริมกล้ามเนื้อนะ สามารถดูได้ที่เพจนะคะ วางไว้แล้ว ฝากด้วยจริงๆ น้ำหอมความมงคล นะ ถ้าไม่มั่นใจไปไหนก็ฉีดน้ำหอม แล้วก็ไปสัมภาษณ์ โอเคไหมสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดู เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ